แม่บ่ได้สอนให้ลูกแม่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ลูก บ่แม่นว่า อะไรอะไรก็แปลแต่บูลลี่บูลลี่บูลลี่เดี๋ยวก็ฆ่าตัวตายบ่สตรองจักเที่ยยอมรับความจริง เขาว่าหยังนิดว่าหยังหน่อยก็ บูลลี่บูลลี่ เหตุงานบ่ได้บ่เนี่ยก็ลาออกจากงานก็ซึมเศร้าบ่เนี่ยโอ๊ย แล้วก็เครียดบ่เนี่ยอืม มันจะผู้อยากเปลี่ยนโรคซึมเศร้า มันจังบ่ได้เฮ็ดหยัง เอาดีๆเด้อ โรคซึมเศร้ากับโรค ขี้คร้านเนี่ยมันใกล้กันอยู่แล้ว เอาดีๆนะแพรแม่เป็นคนความจำดีนะลูกหนู หนูหนูจะมาคิดตัวเบเบแม่ไม่ได้นะ
ว่าสักพักหนูก็ตะลึงเลยเป็นนิสัยเก่าแหละ
แม่จะ recheck หนูนะ รู้จักคำว่า recheck ไหม
โอ้ไม่
อ๋อไม่ก็นี่ไงเหมือนที่แม่ถามลูกเนี่ย ลูกบอกลูกอ่านจริงแม่ก็ถามว่าลูกอ่านอะไรลูกเออถ้าลูกจำได้ก็แปลว่าลูกอ่านจริง
หนูก็แต่ว่าจะทบทวนวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะว่า หนูยังไม่เข้าใจ
เออโอเค
อันนี้ตอนกลางวันก็จะทำโจทย์คณิตต่อ
อืม โอเค เยี่ยม อืม อืม อืมอืม <laughs> สวัสดีครับพี่น้องขา
ว่ากันเลยค่ะ
ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ สู่เอาสวบเป็นยังคือเอามือยัดปากขอสู่ สวัสดี and say to all my ไม้หยางทองอยู่เสมอไหมลูกอะไรจะลืมบทอยากอายคนไม้หยางเร็วๆ อ่ะแม่มีให้เลือก my father my mother my friend
เอเว
โอเคความจำดี my friend from around the ว้าวเก่งมากได้กินแล้วเย้ The world พี่น้องขามาเด้อค่ะตำวุ้นเส้นหรือตำเส้นร้อนนะคะใส่กุ้งใส่ข้างหมึกอืมพี่น้องคะ เด็กเส้นเนาะค่อยเป็นเมนูเด็กเส้นรีบกินไม่งั้นมันจะอืด อ่า noodle glass อืม noodle glass ส้มตำ with seafood shrimp shrimp and อ๋ออ๋อ squid ข้างหมึก <laughs> อ๋ออ๋อสควิด ข้างหมึก หมึกข้าง <laughs> เดียวกันปะ เอาอีหยังลูกไม่คอยให้ดีๆมาละให้หยังนะ กินอีหยังแบบนั้น แก้วมาม่า อีนี่เนี่ย ใส่แม่เบิ้งดู โอ้มันคือไม่ความคิดสั่งสั่งกระดอก กระดอกกระเดียเบิ้งแม่เบิ้งอืมแม่นอีหลีพี่น้องเอามาม่าใส่แก้วโอ้ยลูกหาเอ้ยอืมโอ้ขอโทษ
ว่าไง
ให้เป็นสุดที่ตัวแดน
ว่าไง
ลูกบังห้าโอด
ว่าไง
แม่ดาลูกบักโอด แม่บ่ได้ด่าบักหลาด้วยล่ะ แม่ด่าบักโอด แล้วไป ข้างปลาหมึกชิ้นนี้มันอยู่ในเส้นนี้เรียบร้อย อืม อิ่มสุดยอด อือหือ หน่อไม้ถุง ดิฉันชอบมาก อิ่มสุดยอดแล้วจะไปไหนนะ ไปหลังบ้าน ไปหลังบ้าน อืม ไปหลังบ้านไปผู้เดียวกับอะไรได้พี่น้องต้องเอาคุณตาไปน้ำเอาพ่อไปน้ำ คักซองเท่าอ่ะ พูดนะ ซองเท่าผู้เฒ่าซองเท่าถือไม่เสียเล่นยางน้ำก้นกันแล้ว งืดไหล
ไม่น่าไปกองสูงโคตรมีสูง
อะไรฮะ
แล้วก็ฟ้องมัน
มีลูกสองคน คนหนึ่งก็ติดคุณตา คนหนึ่งก็ติดคุณเกม เงืดไหล บัดนทำฟอร์ม สิอ่านอันอันนั้นอันนี้ไปเฮ็ดข้อสอบ ได้อ่านหรือยัง ได้อ่านหรือยังคะลูกสาว
คืนนั้นอ่านถึงตีสาม
อ่านถึงตีสามแล้วรู้เรื่องไหม
รู้ เพราะว่าสรุปชีตไปด้วย
อ่านวิชาอะไร
อ่าก็ทบทวนภาษาไทยแล้วก็วิทยาศาสตร์
อืม ภาษาไทยที่ทบทวนน่ะ มันมีเนื้อหาอะไรบ้าง
มันเกี่ยวกับ เอ่อมาตราใดไม่ตรงกับตัวสะกด แล้วก็
มันแต่ตัวทุกคน
สำนวน
อืมสำนวน อืม อะไรอีกอ่ะ แล้วก็วิชาอะไรอีก
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องอะไรอะลูก
เกี่ยวกับเอ่อพวก ระบบนิเวศแล้วก็ การ เรียกอะไรอะการแผนหนังสือ
อ่านจริงเปล่าอ่านจริงเปล่า
อ่านจริงเพราะว่าก็นั่งทำอยู่
อืม
แล้วก็
อ่านจริงไงทำไมจำไม่ได้
โครม
โครโมโซม
โครโมโซม
โอเค แปลว่าอ่านจริงแล้วก็วิชาอะไรอีก
หนู ติวแค่หนูหนูหนูทบทวนแค่อ่า
แค่สามวิชา
อ่านแค่สองวิชา
ถึงที่สามเลยเหรอลูก
ใช่เพราะว่า
ทำไมหนูต้องทรมานตัวเองขนาดนั้นน่ะทำไมหนูไม่ทำให้มันเป็นปกติอะ อย่างเช่น หนูเริ่มอ่านสักบ่ายสามแล้วหนูก็นอนสองทุ่มอย่างเงี้ย ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้
ปรับเวลาไม่ได้เหรอคะ
ไม่
อืม
ไม่รู้ว่าจะทำผิดตัวเองหรือเปล่าแต่ก็
ไม่
ก็กลัวสอบไม่ได้
ไม่ใช่อะไม่หมายถึงว่าปรับเวลาเพราะว่า เด็กอะมันอ่านดึกมัน มันใช่ไหมอะ หนูก็จะติดนิสัยไงลูกหนูก็นอนดึกๆแล้วเวลาไปเรียนอะก็ไปรับในห้องมันบ่ นั่นตัว เพลงใดยังอีปรับนิสัยได้ หนูก็ต้องปรับสิ มันไปหลับในห้องเรียนแล้วมีความหมายไหมหลับในห้องเรียนแล้วตามแก้ศูนย์แก้รองอย่างเงี้ย ก็ไม่มีความหมายอ่ะ อืม ปรับได้ไหมคะ ปรับได้นะ
ใช่
ปรับยังไง
ก็กะเวลาเอา
ปรับเวลา จะนอนกี่โมง
ไม่เกินห้าทุ่ม
ไม่เกินห้าทุ่ม
ใช่
แล้วเริ่มอ่านหนังสือกี่โมงคะ
ก็ ก็สักพักก็เริ่มดูแล้วแล้วก็
เดี๋ยว <laughs> เอาดีๆนะแพรแม่เป็นคนความจำดีนะลูกหนู หนูจะหนูจะมาคิดตัวเบเบแม่ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ตัวอีกสักพักหนูก็ตะเลิดเลยเป็นตีสามเก่าแหละ
แม่จะ recheck หนูนะ รู้จักคำว่า recheck ไหม
โอ้ไม่
อ๋อไม่ก็นี่ไงเหมือนที่แม่ถามลูกเนี่ย ลูกบอกลูกอ่านจริงแม่ก็ถามว่าลูกอ่านอะไรลูกเออถ้าลูกจำได้ก็แปลว่าลูกอ่านจริง
หนูก็กะว่าจะทบทวนวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะว่า หนูยังไม่เข้าใจแล้วก็
เออโอเค
อันนี้ตอนกลางวันก็จะทำโจทย์คณิตต่อ
อืม โอเค เยี่ยม อืม อืม อืมอืม ลูกสาวไปสอบของมสี่ เย่น้องวินค่ะ พี่สาวน้องมาวิน จะขึ้นมสี่แล้ว วัยรุ่นต้องค่อยๆคุย วัยรุ่นเขาคุยภาษาแรปเขาไม่ได้คุยภาษา ผู้เฒ่าแบบเฮาเข้าใจว่าสาวอืมแล้วหนูกินหรือยังข้าว
หนูกินมาแล้ว
เหรอ หนูกินกับแม่ไหมอ่ะ ออกกล้องกับแม่ไหม
ไม่
แม่ดังนะ ลงคลิปปุ๊บมีคนดูเลยสามคน เอาอีหลีมีคนดู
พูดอะไรอีกแม่
สามคนก็มีแม่ มีแม่แพร แล้วก็เอ่ออีกคนนึงเป็นใครอ่ะ อีกคนนึงเป็นใคร <laughs> อีกคนนึงที่ดูเราตลอดอ่ะนั่นเนี่ยดังมากเลยนะ สามคนดูเลย ลงปุ๊บคนดูสามคน
พี่โมอ่ะแม่
เอาอีหลีตัวเนาะสีมองไงสามคนมันสุดยอดเลยสำหรับแม่รู้จักบอคนเกลียดเราหมื่นคนพันคน ไม่สำคัญเท่าสามคนที่รักเรา รู้ไหม
โอ้
อืมรู้ตลอด รู้ก็ที่แม่บอกตะกี้นี่ไงวะสิ
ใช่
โอ้ยเงือดไหลอีนางแบบอีมิดแก่นเลย อีมิดแก่นเลยสองพันตอนนี้สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอีกสามปีอีกสี่อีกเอาจากอายุยี่สิบเนาะอีกห้าปี มีแก่นเลยปีพศสองพันยี่สิบแปดมีแก่นเลยสองพันยี่สิบแปด
ทำไมอ่ะ
อืมก็หนูไปประกวดตะลูก
นึกว่านับวันเวลาให้หนูแก่
มันไม่ต้องนับมันก็แก่แล้วนี่หน้าหนูแก่แล้วนะลูก
โอ้ยแรงนะเอาจริง
เออหนูต้องยอมรับความจริงมึงสิวแน่อันนี้อันเนี้ยแม่ไม่ได้สอนให้ลูกแม่อยู่ในถุงลาเวนเดอร์ได้ลูกบ่แม่นว่าอะไรอะไรก็แปลแต่บูลลี่บูลลี่บูลลี่เดี๋ยวก็ขาดตัวตายบ่สตองจักเที่ยยอมรับความจริงอืมเขาบอกยังนิดว่ายังหน่อยกันบูลลี่บูลลี่เหตุงานอะไรบ้าเนี่ยก็ล่าออกจากงานก็ซึมเศร้าไปเนี่ยโอ๊ยแล้วก็เครียดไปเนี่ยอืมมันจะผู้อยากเปลี่ยนโรคซึมเศร้ามันจังว่าได้เฮ็ดหยังเอาดีๆเด้อโรคซึมเศร้ากับโรคขี้คร้านเนี่ยมันไกลกันอยู่แล้ว โรคซึมเศร้าบ่น่ากลัวส่ำโรคซึมเหล้า อืมเอาละสาว ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ทั้งกินทั้งจมเหรอคลิปเนี่ย สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ